จมูกที่สวยนะคะ ไม่ใช่แค่มองด้านข้างแล้วปลายพุ่งเท่านั้นนะคะ จะต้องดูปกติในทุกมุม จมูกที่สวยเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่เป็นธรรมชาติก่อนนะคะ คือดูไม่ผิดปกตินั่นเองนะคะ จมูกที่สวยนะคะ ไม่ใช่แค่มองด้านข้างแล้วปลายพุ่งเท่านั้นนะคะ จะต้องดูปกติในทุกมุมก็คือหน้าตรง ดูจมูกตรงนะคะ แล้วก็มีรูจมูกที่ไม่มองเห็นชัดแหงนจากหน้าตรงมากเกินไป แล้วก็รูจมูกจะต้องมีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะคะ คนเราปกตินะคะ จะมีรูจมูกที่ไม่เท่ากันนิดหน่อยได้ตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ารูจมูกที่ไม่เท่ากันนิดหน่อยตามธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้ดูผิดปกติ แต่รูจมูกที่เกิดจากการทำศัลยกรรมแล้วผิดรูปนะคะ มันจะทำให้ดูผิดปกติ จนกระทั่งคนอื่นที่มองเนี่ยรู้สึกได้ ซึ่งถ้าเป็นลักษณะนั้นก็ควรจะต้องแก้ไขทรงของรูจมูกไปด้วยนะคะ แล้วก็บางคนนะคะมีปัญหาในเรื่องของ columella ที่หดรั้นสั้นขึ้นไปแบบเนี้ย อันนี้คือ columella นะคะ หดรั้นเข้าไปอะค่ะ อ่า มันจะทำให้มองด้านข้างเนี่ยเหมือนกับเห็นแต่ปลายจมูกแต่ไม่เห็น columella ซึ่งกรณีนี้นะคะ เราจะต้องยืด columella ออกมาค่ะ ให้เห็น columella นะคะ มองด้านข้างนะคะ จมูกนะคะ มีสันจมูก มีปลายจมูก ตรงนี้ต้องเป็น curve ค่ะ ไม่ใช่หดเว้าเว้าเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็คือแต่ละคนมีปัญหามาไม่เหมือนกันนะคะ การแก้ไขก็จะแก้ไขตามปัญหาของแต่ละเคสค่ะ เพื่อให้ได้จมูกที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ